คงรู้สึกฉลาดมากสินะ แต่เปล่าเลย ผิงแค่เปลี่ยนโฉมแค่เนี้ย พอกลับมาก็หลงเชื่อผิงทุกอย่างเลย รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นคนโง่ คนโง่แบบที่พี่เคยทำให้ผิงเป็น พี่เฟยจำได้ไหม ตอนที่พี่เฟยบอกผิง ว่าพี่ทำให้ผิงอย่างน้อยไปด้วยซ้ำ เมื่อเทียบกับสิ่งดีๆที่ผิงทำให้พี่ วันนี้แหละ มันถึงเวลา ที่ผิงจะต้องทวงทุกสิ่งทุกอย่างคืนจากพี่ ขออะไร ขอโทษเหรอ ขอโทษเหรอ ขอโทษ แล้วมันจะทำให้ผิงได้ชีวิตที่ผิงสูญเสียกลับมาไหมอะ เป้าหมายของเขาจะฟื้นขึ้นมาจากความตายไหมอะ คิดว่าคำว่าขอโทษ สามารถชดใช้ความเลวที่พี่ทำไว้ได้เหรอ แล้วผิงต้องให้อภัยอย่างนั้นเหรอ ผิงจะไม่มีวันให้อภัยพี่ จนกว่าพี่ แม่ของพี่ พี่นิสา แล้วก็ฮั่น จะตายตกไปตามกรรมที่พวกพี่สร้างไว้ ถ้าวันไหนที่ผิงหาศพของเฮียตงเจอ ผิงจะเอาไปให้ท่านสันติ ถ้าเขารู้เมื่อไหร่ ว่าความจริงแล้วคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น พี่ไม่รอดอยู่แล้ว แต่ก่อนที่จะไปถึงความตายในจุดนั้นเนี่ย พี่จะต้องทรมานตรงนี้ก่อนนะ พี่จะต้องทรมาน
ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคยฉันมันไม่คู่ควรจะได้รักใครไม่ดีพอจะยังข้างเธอคนนั้นที่เธอเคยรักโลกนี้ไม่มีอีกแล้วเหลือเพียงตัวฉันที่ไม่มีวันได้รักเธอ เข้าใจสักเธอว่ามันคือรักที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนวันเก่า